ลืมอัดคลิปไอ้เหี้ยเอ้ยออกจะมาดีๆเลยโอ้จบเลย
มิสเตอร์บีทให้เงินคุณ
กด
หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวมึง
รูน
ไอ้หนึ่งหมื่นรูนแล้วคุณจะเอาเพิ่มจอกศักดิ์สิทธิ์สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมีโล่แมงป่องด้วย
กูกูได้แต่บวก
แล้วไปตรงนี้ปะ
กูได้แต่บวกมานาตลอดเลย
ไฟนี่
ใช่อ๋อตัวนี้
กระโดดเจาะหัว
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอยู่
กำลังลงไปวู้ วู้
อ๋อตีไม่โดน
พยายามอยู่
พยายามอยู่
มันอยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ที่มัน
งั้นกูเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
โอ้ยกูโดนชน
ไอ้กูติดบั๊ก มึงดูมันขับขี่แบบโหดด้วยมึงดูดิ
ทำไงไวะไอ้เฮีย มันหมุนที่มันหมุนติ้ว
มึงมึงต้องปีนขึ้นไป
มันหมุนติ้ว
ท่าสปิน ท่า
The
เฮ้ย
ท่า
fuck
หมุนติ้ว
ไม่เห็นทำได้เลยเฮีย
มึงโดนกระบวนท่าทันโดหมุนติ้วไหม
กูเห็นแบบแบบชาร์กสวิงอะจ้าสจ้าโย
มีอีกตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่
มันพักเครื่องว่าเครื่องร้อนกูไม่เห็นทำได้เลยที่มึงมึงบอกไอ้โดดไปข้าง
นี่ไง ไม่น้อง
ๆกู replay ให้อีกรอบนึง
ระเบิดนะเว้ย ระเบิดนะเว้ย ช่วยหาธนูหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนอยากขยับ
ไอ้มันจะอบตก
มีคนอยากคาบอมกูไอ้เหี้ย ดาบเพลิง
ไอสัตว์เอ้
เออเออพี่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 
ย
พี่ชายอบตกามใส่กู
กูยังอ่านบัฟไม่หมดเลยเหี้ย
เอาเอานี่ไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยช่างแม่ง แม่งจะมาบึ้มกูไม่หยุดเลยกูไปละ
เข้าใจวิธีจังวะ
เฮ้ยเหล่ามนุษย์เงิน เจอเหล่ามนุษย์เงินว่ะ
เจอ กูเจอบอสแล้ว
ไอไอไอพวกสัตว์ทดลอง
เฮ้ย
ของอาณาจักรลูคาเรีย
ไม่ใช่ของจากอีสานไหน
เออ
เฮ้ย
ผีจากอีสาน
มันเป็นฝูงหมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยหมาป่า
โดนไหมวะไม่โดนไอ้สัส
อ๋อไอเหี้ยไอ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 พวกนี้มันเป็นมนุษย์เงินรุ่นรุ่นรุ่นแรก
เกือบตายแล้วไหนเหี้ย
มนุษย์เงินรุ่นแรกที่เป็นเอลเนี่ย เผ่ามนุษย์เงินสมบูรณ์
แม่งบอมบาแคทไม่หยุด
บอมบักขะ
ได้คาตา ได้ดาบคาตานะได้พอ นะ
มันจะเกมไม่ไหว
ว่า ว่าไอ้ไอ้เจสนี่น่าจะใช้นี่ได้เนี่ยเอาไปเนี่ยคาตานะ
นะเด็กกูเล่นเด็กกูเล่นเด็กนะเว้ย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่น่าใช่ เนี่ยมันมีราชาอสูรอะ
อ่าราชาซีมอนนี่หว่าไอ้สัส
ไหนอะ เออ มึงดูกูยิงอ่ะกูยิงเป็นกระสุนนะเนี่ยยิงเป็นกระสุนวิญญาณนะมึงดูดิ
กูยิงเป็นเนี่ย
มึงดูดิกูยิงเป็นกระสุนวิญญาณอ่ะ
โอ้ยราชาติมอนฟาดกู ติดสถานะแล้วมึงอะ
มันมันมันเป็นลูกผสมสิงโตอะ
ติดสถานะแล้วเฮียพวกกูไม่กลัวแล้ว กูแม่งเล่นสายสถานะพอดีมึงไม่ไหวครับ
ธนูพินเสริมการโจมตีแบบมนชาร์จ
ดาบโค้งเพิ่มโจมตีแบบคนโจมตี เฮ้ยเฮ้ยมีพรตรงนี้ด้วย
มึงชาร์จโอมนมึงอะ
อ่ากระสุนนี่
เอาการโจมตีแบบกระโดดไหมแปม
กูไม่ได้กระโดดตี
ไม่เอากระโดดกูไม่เอาไม่ให้
อ่ะ เพิ่มนี้แล้วกัน
ใช้ยากอะไอ้เหี้ย
ใช่กระโดดเอ้ยมึงก็เล่นดับใหญ่ไง
กูอยากได้ดาบ อยากได้ดาบคู่ของลาดานเอ้แต่เกมนี้มันไม่มีเรื่องน้ำหนักอะกากมาก
อืม เดี๋ยวไม่มีน้ำหนักมันถืออะไรก็ถือ
กูถือดาบคู่สองอันแล้วกูแบบฟันได้โง่ๆเลยกูวิ่งเร็วด้วย
โหด โหดก็โหดเนี่ย
กูว่ามันควรเอาเรื่องน้ำหนักไปด้วย
มันจะวุเอ้ยกูตัวกูโคตรพิวเลยดิอ่ะกูมีแค่ตากับไอ้เนี่ย ตากับดาบ เออกูรอไปเลยหรือว่าเราต้องอยู่ตรงนี้วะตรงนี้กลางวงแล้วปะ
ใช่ไง
เราอยู่กลางวงแล้ว
ใช่กลางวงล้อมอะมึงดูไอ้แปมมันถือซ่อมเนี่ย
เราวง
เออจริงเงี้ย
หรือซ่อ โทษ
ถือซ่อมถือซ่อม
ซ่อมโดนหักเลยไม่มีแค่สองเงาอย่างเงี้ย
มันมันมันไม่ไม่เห็นซ่อมในทาโกยากิอะ
เอ้ยอันมันซ่อมเสียบทาโกะ
เออ
เออนั่นแหละเหมือนกันเนี่ยสองอันเนี่ยซ่อม
เมื่อไหร่จะได้สู้บอลมันเนี่ย
วงมันบีบเข้ามาก่อนไอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มึงดูธนูกู ดูธนูกูขี้โกง มึงดูธนูกูขี้โกง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีระเบิดเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ย อ่ากูรีให้อ่ะ
มีวิญญาณผีหลอกเลย
อื้อ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ไอ้ขี้โกงมากเลยอะ
ข้างหลังตึมเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดกูไปเสริมแบบพลังเวทมันจะแรงขึ้นเปล่าวะ
อืม
ก็แรงดิ ก็แรงดิ
นี่แน่
ผีอ่ะแบบผีกูจะแรงขึ้นเปล่าวะเนี่ย
แรงแรงผีแรงเลย
อืมแรงดิ
ดูดิผีกูมันโผล่มาแบบผีหลอกอาฆาต
ผีมาหลอกเป็นจานหลอกไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวสายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเสริมพลังเวทอะ
อืม นี่แน่
แต่มันแต่มันเป็นอันนี้อ่ะมันมันเป็นออปติกอ่ะมันจะแรงเหรอวะ
แรงดิมันมันถือเป็นเวทนี่
น่าจะแรงแหละมั้งมันมันมันน่าจะมันน่าจะอารมณ์เหมือนแบบธาตุอ่ะ
แรง
หายตั
โอ้ยเฮียราชาไวกิ่งก็อดริก
ว
ก็อดริกปะวะ
ใช่ก็ดีไง
ขอให้มันอยู่นิ่งๆก่อนนะขอร้อง
ก็อดริกร้อยกิ่ง
เจอก
กู mark จุดให้แล้วอ่ะ
ู แต่กูเจ็บเหมือนกันว่ะ
กู mark จุดแล้วเพื่อน
อู้
มันจะหมุนปะนั่นน่ะมันจะเบเบรดปะ เออไม่ใช่
อ้าวถึงมาตรงกูคนนี้กูก็เอาไปแจ็คโตขึ้นโอ้โห
กูอันนี้ให้แล้วเปิดจุดให้แล้ว
งาโอ้โหลมพัดข้างกูเกลียดว่ะ
มันจะหมุนนั่นน่ะ ว้าว ไปเลย ปิ้ว
เฮ้ย มันแป๊บเดียวปะ
ล้ม ไม่ไอ้แปมแทงได้ เฮียมังกรปล่อย
แทงไม่โดน กูแทงไม่โดน
ไม่ติดเยื่อแข็งวะนั่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันจะแปลงร่างแล้ว
ก็เฉียด มันมันมีแปลงร่างเหรอ
โอ้
อ๋อนั่นไง
เฮ้ย
เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มีมังกรทั้งตัวแล้วเนี่ย
มันมีหางมังกรเหรอ เออมันมีแค่แขนไม่ใช่เหรอวะตอนนั้น
เออ ปกตินี่มีมังกรทั้งตัวเลยนะโอ้โห
โอ้
พี่ชายพี่ชายมันเปลี่ยนท่าที่พี่ชายไม่แค้นจัด
ไม่โดนเฉียด เกือบแล้วเฉียดนิดเดียวเองเกือบแล้วดีนะที่ฉันเป็นนักเป็นนักธนูตาบอดและดวงดีด้วย
ลบลบ
ขอเวลาให้กูได้ตี
ไอ้โดนฟาดนะเว้ยน่ะ
แค่นั้นแหละขอให้กูได้ตีไปละ
โอ้พี่ชาย กินขาไก่กัน ปาดให้แล้วกูเปิดจุดให้แล้วเพื่อน
ไม่โดนอ่ะดิกู
ไม่มันหลบ
ตีไม่โดนเศร้าเลย
ไอไอพวกกระกระสุนเวทไปซื้อกับพ่อค้าเอาอันละหกพันหรือไม่ก็หา drop แต่หา drop มันจะหา drop ยาก ไม่ค่อย drop เท่าไหร่
โอ้อย่างนี้นึง
ไป
เย้
อ่าฮะ
โต้กลับเพิ่มเฮดฟรีเมื่อป้องกันสำเร็จ อะไรวะเนี่ย
ไอนี้ดี กูว่าไอเชี่ยนั่นน่ะแย่มากเลยไอไอจอกศักดิ์สิทธิ์เพิ่ม
กูไม่กล้าก็เลย
พี พีทีละต่อยอ่ะแม่งเหี้ยมากเลย
กาก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยไปข้างหลังไหม ไปข้างหลังไหม
เออข้างหลังกู ไปตรงตัวกูก็ได้นะไปเอาธนูก่อนนะ แต่อันนั้นใกล้กว่าก็ตรงไอ้เจ็ดก่อนก็ได้
ไปนะ ปาดเลย
ขอจังหวะให้กูหน่อยแล้วกัน
ถึกอยู่เหมือนกันเลยเนี่ย
ไอ้เฮียมันไกลอ่ะ
โดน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 
ติดน้ำแข็งกัดไปเฮีย
ในฐานะอร่อยเหาะ
โอ้
That's ระวังมันนะทุบแรงมากนะ เอ้ยมันจะยิงปิ้ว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 ไปเนี่ยอ๋อ
มาละโอ้
โอ้
ไอ้เนี่ยยิงละ
โอ้โหโอ้โหอยู่ตรงนั้นเลยสัส
มันยิงไอ้แจมอะ ไอ้แปมเจม
โอ้ย
จะระเบิดตัว
เอาขี้ไปกิน
กูแดดได้ สวย
ไอ้ฝนใครวะเนี่ยนะแค่เอาก้าวแค่เอายางฝนมาเนี่ย
เอากูไว้ไหนไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีแต่บวกเวทไอ้เหี้ยอย่างคุยเลยสัตว์ เจอกูเจสกะเทนโช เออ
อ่ะกู replay ให้ด้วย
เดี๋ยวกูเปิดจุดให้ เดี๋ยวกูเปิดจุดแล้วแทง
แต่งให้แต่งได้
มันมีศพนักธนูข้างๆเลยเนี่ย
อืม
ของเวทเราเยอะมากเลยไม่ดิของธนูเราจะเยอะมากเลย
เออเออชิบหายแล้วเฮ้ยเกือบไปสัตว์
เฮ้ยมันเอาตูดทับ
มันจะยิงแล้วเนี่ยยิงนั่นน่ะไม่ยิงอ่ะ
<laughs> เราตูดทับไอ้เหี้ย เฮ้ยใครเมื่อกี้ตีโคตรแรงเลย
เปล่าเปล่า
มันติดอะไรเลือดออกปะ
ไม่รู้แฮะเรามีเลือดออกด้วยเหรอ
เลือดออกเลือดออก เลือดออก
มีมีศพด้วยน่ะ
เอ้ยดาบกูไม่ติดเลือดออกเนี่ย น่าจะมาไอเจนหรือเปล่า
ของใครอ่ะ
เฮ้ยเครื่องรางอะไรอ่ะเสริมการแทงโต้กลับ
เออมันติดมากูป่ะ
ก็ตอนมันล้มอ่ะ
<laughs> เนี่ยมีธนู drop ด้วย
เฮ้ย นิ้วสามแหวน
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เฮ้ยมึงดูมึงดู นิ้วสามแหวนแต่มันจะยิงธนูยักษ์ใส่วะ
โอ้โห มันธนูจ่อแบบ sniper
อ่ะกูยิงปึ้งอย่างล่วงแล้วเพื่อนยิง
มันของกูมันไม่ได้รี
โลกีอะไร
replay ให้มึงไหวเฮ้ยจบแล้ว โอ้โหดูดูมันเล็งดิ
ธนูยักษ์นะ เชี่ยมึงไม่ต้องเล็งก็ได้สัตว์เอามาฟาดกูได้ทำไงขนาดเนี้ย
โอ้
มึงเข้าไปตีใกล้เลยมันบางมันมันบางมันบางมากไอ้ตัวเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ยนต์กระโหลกกระลาย
โอ้ธนูใหญ่
เพื่อเพื่อฟรี
โอ้ยเชี่ยไม่มีอะไรเอาเลยกากมากเลย
เพิ่มตัวตีสายฟ้า
ผิดหวังว่ะ ไปไปถ้ำเถอะ
โอ้ยโดน ฟานเจ็บเหลือเกิน
รอไงก่อน
โอ้โหเฮ้ยมันสู้กับหมาอยู่อะ
เฮ้ยมาสู้กันเอง
เฮ้ยเราก็ช่วยมันไง
ก็ล่อแม่งให้หมดไอ้เหี้ย
ไหนอีลิท
ไปซะ
อีลิคือตัวขาวปะ
เออโทร
เจ้าตัวขาวตัวขาว
โทรน้ำแข็งอะ ว่ายังจะเปิดจุดให้นะแต่มันล็อกไม่โดนหรอวะ เฮ้ยบางอยู่ไม่ค่อยถึกบางอยู่บางอยู่
โอ้ไอ้
มึงโดนนิ้วกูแน่
เฮ้ยนิ้ว
สามนิ้วยักษ์
นิ้วแม่งดีดกันโหลกได้ไง
อุ้ยแรง โคตรแรงเลย
มันดีดกันโหลกอะปุ้ง
มึงดูมึงดู มึงดูมึงดูดูกูดีดให้ดู ไม่โดน <laughs> มึงดูกูดีดให้ดู
เหม็นดีดได้ดูเลย
โอ้ยแรงเนี่ยแต่ช้าสัตว์เลย
ก็ดีดกันโหลกไงฮะ
กาก ธนูยังแรงกูเลยมึงดูมึงดูธนูกูยิงดิ
เออมังกร
ธนูยังแรงกูเลย มึงโดนนิ้วจิ้มตา <laughs> โดนนิ้วจิ้มตา
เฮ้ยมันเจ็บ
กากมากเลยธนูไม่ใช่กากมากเลยเนี่ยนิ้วนิ้วสามแหวน
เฮ้ย ได้แต่เจ็ดไม่ได้อะถ้าได้เจ็ดได้เจ็ดก็ล่วงไป
มาละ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 
มึงโดนนะมึงดูดิอืมมึงโดนอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยมาแล้วว่ะอัศวิน มันแทงไอ้แปมด้วยกูขอแทงมันบ้าง
แต่กูจัดการเอง
อืม
ไม่ต้องกลัว ทำไมตอนนี้มันล้มมันไม่โดนวะ มันโหด <coughs>
ตายแล้ว
เอ้ยมันมูนวอล์กด้วย
ไปช่วยแปมก่อน
เนี่ยหน้าไม้กูขี้โกงมากเลย หน้าไม้วิญญาณหลอน
เพราะงั้นก็แบกด้วยเลย
เออมันก็แบกได้เลย
หายตั
ตัวเหี้ยอะไร
ว
ตัวอะไรอ่ะขุนนางอ๋อขุนนางมังสาเทพไอ้อ้วน
มังสา โอ้โหไอ้
เฮ้ยเหยียดเหรอโอ้ยโอ้ยไฟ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 
เออไอ้ตัว ไอ้พวกขี้นี่แม่งเอาหนังคนมาทำชุดอะไอ้สัตว์
ใช่
มันเป็นเหี้ยไหม <chuckles> มันเป็นเหี้ยไหม
คนมันเต้นด้วยนะเว้ย มันเต้นกาโวอ่ะ
มันเอาหนังคนมาทำชุดอะไอ้สัตว์
โอ้ไอ้
มันฆ่ามันเอาหนังมาทำอะ
กูกูกลัวแม่งไม่ได้มีตัวเดียวอะดิ <laughs> กลัวไม่ได้มี
เออมันจะมีไอ้ผอมด้วยเปล่า
อืมมีไอ้อ้วนก็ต้องมีไอ้ผอมดีกว่ากว่าเนี่ย
นี่ไงไอ้ผอมมาละ
โอ้มาเลยไอ้สัตว์มันก็เอาด้วย
ไอ้เหี้ยพัดลมฮาตาริไอ้สัตว์
สัตว์
ถ้ามีมามี่โปโกะต้องมีพัดลมฮาตาริด้วย
โอ้ยไอ้จะมองหน้ากูสองตัวทำชี้ยอะไรสัตว์
กูกูกูคิดสภาพไอ้ตรงด่านของไอ้เหี้ยของของมาริเคตอะกูสู้เหี้ยนี่นานมากเลยสัส
โอ้ย
เออ ตัวมันโหดไงนักขุดในตำนาน
แม่งสู้ยากไม่พอแม่งเดินไกลอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียไปสักไกลเลยเจ๊เลย
<chuckles> แม่งสู้ยากไม่พอแม่งแม่งแม่งเดินไกลด้วยสัส แม่งอยู่ห้องโคตรลึกอะแล้วกูต้องผ่านตรงส้นตีนก่อนนะ
เฮียตัวอ้วนอ้วนก็อ้วนใช้เลเปียเป็นคนตุ้งติ้งเลยสัตว์เลย
<chuckles> ไม่ไอ้เช่นไม่ใช่เลเลเปียมันเป็นเข็มเย็บผ้า
หรออ๋อเย็บเนื้อนะ
เออมันเป็นเข็มเย็บเออใช่เอาไว้เย็บหนัง
ก็ตุ้งติ้งอยู่ดีไอ้สัตว์
เชี่ยแย่แล้ว มันจะกิ้งไอ้แป๊มแย่แล้วท่าโหด
โอ้โหไปกัดไอ้เจนหมดเลย <laughs> โชคดีครับเพื่อน
มันตามมึงอะไอ้เฮีย
มันตามมึงสองตัวเลยไอ้เหี้ยเออเออมาหากูแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันโดดด้วย
มึงตัวกูอะไรระวังท่าโหดด้วย ยากูจะหมดแล้วอ่ะมันลุมกูอยู่เลยไอ้ที่นี่มัน
เฮ้ยมันจะระเบิดตัวเนี่ยชิบหายละ
โอ้ยโอ้ยระเบิดตัวเออแต่
โคตรลุม
โอ้
กูรอดว่ะควาย
เอ้ยมันฮาตาริ
เออ
โอ้โห back flame bro
เออ
พี่ชายอย่าลุมดิวะเฮียกูเป็นแค่นักธนูเฮียเอาอะไรกูมากวะ
แล้วเหี้ยอะไรมีมันกับมึงอะมีมึงกับมันอะสองคนไอ้เหี้ยรุมยังไงวะรุมยังไง
กูไม่เหลือเลือดแล้วนะ
กูนี่แหละลุมมันอยู่ไอ้เหี้ย
กูกูรุมไก่ทามอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
อืม ตายละตายละจะตายละ
อะอะไรไอ้เจ๊ตายแล้ว
กูตายแล้วไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ช่วยเจ๊กัน
เอาแน่มึงเงียบเปียก
เดี๋ยวกู
ปุ้ง
คุย
เฮ้ยมันไม่ล้มวะ
แม่งไปนู่น
มันบินติ้วติ้วเลย
เออ
แล้วมันจะระเบิดตัวมันอ่ะ
ไม่มันใช้ท่าสายฟ้าเข้าอาวุธมันแล้วมันก็
โอ้มันมีท่านี้เลยเหรอ มันมีท่านี้เลยเหรอ
มันโยกไม่หยุดเลย
ตายทีหลีเอ้ย
เหี้ย
โอ้ยไรสัส
มันโยกโหดยืย
<laughs>
ไม่ให้ลอง
กดข้ามแล้วนะทำไมไม่เห็นได้เลยเหลืออีกคนนึงอ่ะ
ข้ามด้วย ไม่ไม่กด
เฮ้ย
ไอ้คนไม่ได้กดเฮ้ย
มึงอยากดู trailer ตัวกูเปิดประตูอ่ะ
<laughs> กดข้ามเลย
ไม่ ไม่ให้ไปไม่ให้กด
โอ
ไม่ให้แตกไอ้สั้ส
บิวไอ้เหี้ยตาตะกี้โคตรดีไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูไปเปิดจุดให้ก่อน
แม่งไม่ได้
โอ้มันบินหนีอะปล่อยอสุจิใส่ด้วย อสุจิมันฆ่าได้นะ
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยมันยิงยากมากเลยตัวเนี้ย
ใช่มันเลื้อยอ่ะ พี่ชายเลื้อยไม่หยุดเลย
เรือเข้ามาอยู่ที่เอว เย่เย่เย่
กูอยากจะเปิดจุดมันอ่ะ แต่มันเลื้อยหนีกูตลอดเลย
เฮ้ยไอ้
เอากูเปิดจุดให้แล้วปะกูกูเปิดจุดละ
มันทำไมมันนิ่งอ่ะ
มันหลับ
มันอยากนิ่งไง
มันง่วง
โอ้
กูแดดละ
อย่าเลื่อยมาหากู เดี๋ยวกูโปรยหินอุ่นไว้
โอ้พุ่งหากูด้วยอะไรวะเนี่ย
นอกระยะแบบ
ปิ้ว
เฮ้ยวิญญาณกูไม่สามารถ target ได้มันไกลเกินวะ
กูนั่งเล่น gameplay ที่สนุกที่สุดใน Elden Ring อยู่
ใช่ไม่มีตัวไหนสนุกเท่าตัวนี้ละโอ้โหมือยักษ์ว่ะ
ใช่
ระวังโดนจับนะโอ้ยน้ำโบรมันสาดใส่แป๊ม
โอ้ยสเปซบาร์ไม่ทัน
ระวังน้ำนะน้อง
ทำไมมือทำไมของกูไปจับไปจับไอ้นี่ตลอดเนี่ยไปจับล็อกมือตลอดเลย
โอ้ย มึงชอบจับเว้ย อะไรอะ
ไอ้มันจะหนีไปนอนมันจะหนีไปนอนไปเร็ว
นี่ไปเลยไอ้สัส
เอากูเปิดจุดแล้ว
ล้มป่ะหรืออะไร
มันใช่ไม่ไม่ไม่
มัน
มันไม่ลมมันแค่ชะงักเฉยอันนี้มันจะปล่อยลมนะ
มันชะงักเฉย
กูใช้เวทสวนมันแล้วมันนิ่งไปแล้ว
อันนี้ลมแล้วเนี่ย
อันนี้ล้มอันนี้ล้มจริง
ตีหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยยิงอยู่อะ
กูอยู่ใกล้เลย
ไม่ทันว่ะ
<chuckles> ยิงอยู่
กูกดเวทอยู่เหมือนกัน
แย่แล้วปะ
ใช่แย่แล้ว
มันจะปล่อยควันตูม
อุ้ยเข้าเฟสสองเร็วมาก
เฮ้ยครึ่ง
โหด
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วช่วยกันยิงกันแป๊บเดียว
ผมสลวยละร่างร่างผมสลวย กู เปิดจุดให้แล้ว
I am the bow of my sword I sun frame I limited bed world เออโอ้
เปิดจุดให้แล้ว
นิวเคลียร์เพื่อน
นิวเคลียร์โอ้กูโดนมือตบตบกระโหลกอ่ะกูโยนหินอุ่นแล้ว
ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อย
นิวเคลียร์อีกนิดนึงอ่ะ โอ้
ว้า
โอ้ เออ
นิวเคลียร์ bro กูตาย
อ้าวหายละ
มันมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเอ้ยทำไมฝนดาวตกไม่โดน
อุ้ยน้ำ
บ้า
กูมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
Help me
ทำไมใกล้กูไอ้ตูด
โอ้น้ำ
stupid ass โอ้น้ำปล่อยน้ำใส่หน้าน้องกูมีหินอุ่นนะใครใครใครจะเอาเดินมาหากูเดี๋ยวกูโปรยหินอุ่นให้อุ่นๆเลยมึงกูขี้
แต่อยู่ด้วยกันมันจะแตกไอ้เหี้ย
มันจะนอนนะจะหนีไปนอนแล้วน่ะ
ใช่เหรอ กูอยู่ใกล้มัน
หรือเปล่าเอาไม่ใช่ปล่อยอสุจิเฉย
ไม่กูว่าไม่ใช่ว่ะมันปล่อย
ไม่น่าใช่นะน้อง
ปล่อย
<chuckles> ไม่
ไป
อสุจิเฉย
น่าใช่นะเว้ยเนี่ย
แล้ว
ไอ้ยตรงกูตรงกูปล่อยได้เหมือนกันวะ
ปล่อยอะไร
<chuckles> ปล่อยอะไร
อสุจิ
ไอ้จ๋าน้ำจะแตกไอ้
โอ้ย มือเหี้ยอยู่ๆตบกูตบโดนด้วยไอ้สัส
เฮ้ยยะ
กูอยู่ใกล้โอ้ย มือไอ้ห่า
โอ้โหน้ำโอ้โหน้ำสอง
เหี้ย
ลองน้ำ
รอบไอ้เหี้ยมึงจะเล่นน้ำบ่อย
เออ ให้มันเลยเจ็ตไปกูกดกูกดหายตัวหายตัวไปแปม
เล็งกูก็เฮียนะอย่ายุ่งกับกู
ปิ้ว เย็ดแม่เกมอย่างสนุก
ดูกูปล่อยอสุจิใส่มันคืน ไม่ใช่มึงคนเดียวที่ปล่อยได้กูปล่อยได้เหมือนกันเนี่ย
นั่นแหละมันปล่อยใส่มึงคืนนะ
มันหางสองรอบเออ
โอ้โหไม่หยุดเลย
เย็ดแม่เกมอย่างหนุก
มันรักจัดเลยว่ะน้อง
ไม่ห่วงกูมีทั้งหินอุ่นกูมีทั้งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อะ
โอ้ อะไรอะ
นอน
นอนนะ
มันจะนอนมันจะนอนมันจะนอน
โดนกูไอ้เหี้ย
มันล้ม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 
เฮ้ยไม่มันล้มมันล้ม
แม่มึง กูเปิดจุดให้กูเปิดจุดให้แล้ว
โอ้ น้ำแตก
กูเปิดจุด
เออ
สวย มันจะล้มมั้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้มมั้ยเนี่ย ไม่ล้มไหมเฮียมันกิ้งเลย
แต่งานมาครับ
มึงโดนกูปล่อยอสุจิคืนไปไงล่ะของกูสีเหลืองด้วยสัส
มันเดินมันเดินมา
น้ำมันอ่ะ
โอ้ย มืออีกแล้วกูเบื่อ
นี่มึงดูหางมันนี่หางมันเต็มเลยแบบโอ้ย
กูเบื่อมือมันว่ะ
หิน หินอุ่นพี่หมดแล้ว แต่เลือดกูเหลือสี่ขวดแล้วว่ะ
เลือกกูเหลือสาม โอ้
ล้ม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 
เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม
ล้มล้ม
จ้วงแทงไอ้สัส
อสุจิระเบิดพลังกูเปิดจุดกูเปิดจุดให้กูเปิดจุดแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อย่าให้มันรอด
มีนัดหนึ่ง
กูสร้างรีเพย์ตาย
เย้ตาย
เออตาย
ไอ้น้องสู้อสุจิสีทองไม่ได้หรอก
วู้วู้วู้ กูแม่งมีดาวติดหลังไอ้เนี่ยพวกมันมีมันกระจอก
กูมีแต่กูไม่โชว์
ไม่โชว์เฮียอะไรอยู่ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ย เออข้างหลังไงสัตว์